อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เบิดแห้งสิเว้าแล้ว สร้างสามคนมานี่ นี่ครับ ผลงานของการที่ ไม่ถอดแกนสักปี โอ้ยค่อยละ มือจนที่แตกหมดเลยค้อนปอนหักไปอันนึงล่ะ ค้อนปอนหักไปหนึ่งอันละจนได้เฮ็ดค้อนใหม่พี่น้อง <coughs> ไม่ออกครับจังไดก็บ่ออก <coughs> อันนี้ออกได้ หนึ่งสองสามสี่อันนี้ล่นตั้งแต่เช้าล่ะ ล่นตอกครับสองอัน แน่นแห้งตัวนี้ <coughs> ทั้งล่นทั้งตอกทั้งหยอดน้ำมันค้างคืนก็บอก ตอนนี้แก๊สเจาะแล้วก็ยังบ่ออก ทั้งลนทั้งเจาะทั้งหยอดคือเก่าซ้ำเก่า นี่ค้อนหักไปแล้วหนึ่งอัน นี่เดี๋ยวค้อนใหม่ ก็ ยังซื่อๆอยู่เจาะเลยเด้ เจาะทางนี้บ่ดิพี่
มีกุญแจไหมกุญแจจะถอดน่าจะถอดนี่แหละ
มี โอ้ บ่ฮู้ว่าเขาใส่จั่งใดนะครับใส่รถแบบนี้ผมใส่บ่เป็นนำดอก มัน มันต้องถอดครับมันต้องถอดแกนออก ไม่ถอดไม่ได้
เดี๋ยวบางโต๊ะฉันโทรมา
เพราะว่า ถ้ามันไปแตกช่วง เราทำงาน แล้วถ้าลูกปืนแตกถ้าเราถอดออกเหลือแต่แกนเสียบจังซี่นะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่า มันแตกแล้วเรา ถอดแต่ลูก <coughs> ลูกโรลเลอร์กับลูกปืนนะครับแล้วแกนอยู่นี่ แล้วถ้าโชคดีคือถ้าแกนมันไม่เป็นรอยนะครับมันก็ใส่ได้อยู่ เราก็ประกอบใส่ได้ครับ แต่ว่าถ้าคุณโชคร้ายแล้วแกนมันเป็นรอยนะครับผม คุณก็ต้องมาตอกออกแล้วมันก็ไม่ออกจังซี่นี้ งานงอก <coughs> ช่วงหน้างานไม่ไหว ใครมีวิธีเด็ดๆครับ เล่าสู่กันฟังหน่อย น้ำมันเครื่อง มันโซล่า โซเน็ก แก๊ส แล้วก็ค้อนปอน
มึงไปนำกันหมด
<laughs> มือจนแตก
มึงไปนำกันเบิด
คุณแม่แรง แม่แรง ไปเอาหอดแม่แรงพี่เรามาเอาหอดโซมามากอด บ่ได้คือเก่า เอาสู่ล็อกเฟรมเอาแม่แรงดัน ซ้ำเก่า เหมือนเดิม ตอนนี้ สิ่งสุดท้ายที่เราได้คือเจาะครับ ผมบ่อยากเลาะบูทนะครับบ่แม่นหยังดอกบ่อยากเลาะบูทออก <coughs> แต่ถ้ามันไม่ออกก็จำเป็นต้องเลาะ เนี่ย ทั้งวัน
นักวิจารณ์ไอ้มันเก่งๆจะได้อยู่
ทั้งวันก็ เอ่อ ตัวนี้เอาออกง่ายครับนี่ ตัวนี้ก็พอต่อออกได้ แต่ว่า มือนี้นี่เอาได้ออกได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ล้นกระจายสองกับตัวนี้ก็ล้น ตัวนี้ทั้งตัดทั้งเจาะอะไรนี่พอท่านออกอยู่ ค้อนปอนกันนำลงไป ฮะ เหลือข้างพุ่นบ่ทันเอาออกอีกจักอันเลยนั่นข้างพุ่น จักสีสภาพใดไม่รู้เลย ยังไม่รู้ชะตากรรม เออ หนักหนาเอา หนักหนา ที่ได้ใช้ตู้แอร์ยามใดนี่แบบนี้ ข้างนั้นแท็กยังบ่ถอดครับ วันนี้มั่งพวกครั้งนี้ก่อนนี่ ตอนนี้หัวแก๊สกูเริ่มสิไปบ้านเก่าแล้วนี่ <laughs> เอาจนหัวแก๊สเจ๊งไปขางนึงแล้ว
กินกินใจแล้ว
เออนำก็จำจนแก๊สล่มเบิดละทั้ง <laughs> เปลี่ยนมาอีกแล้ว ยังบอกอีกโอ้ย นี่สิร้องเพลงหยังเด้อพี่น้องเอ้ย อยากจะร้องเพลงอะไร คอยว่าสิ เฮ็ดช่วงล่างนะครับเฮ็ดช่วงล่างแล้วปุ๊บ ก็จะยกตู้แอร์ใส่แล้วก็จะเอาไปทำเกียร์ ความคิดคือแบบนี้เพราะว่าช่วงล่างมันแตกเข้าไปเฮ็ดเกียร์ก่อนบ่ได้ เพราะว่ามันเดินลำบากครับ เพิ่นเจ้าคิดเบิ่งว่า โรลเลอร์หกตัวข้างเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกับตัวบนครับลูกโรลเลอร์ แตกทุกลูก ลูกปืนแตกทุกลูกไม่เว้นแม้แต่ล้อนำแตกคือกันมุนปานเตะเห็ด ผมคิดว่าสิบสองลูกนี่อยู่น้ำรถนี่คือสิเบิดทุกลูกละ
วิโทรศัพท์
น่าจะแตกทุกลูกครับสิบสองลูกอยู่ในรถนี่ เพราะว่าฝั่งนี้ลือมาแตกเบิดครับบ่แตกแต่ไอ้นี่ไอ้ตัวประคองกลาง นี่ลูกนี้ครับไม่แตก นอกนั้นลูกโรลเลอร์หกลูกแตกหมดล้อนำแตกฝั่งพุ่นกะ ล้อนำกะล่าลูกไปแล้วครับ สองลูกหลังนี่ก็แตกแล้วตามที่จับดู
ครับผม
อู้สร้างกับงานเขาอีกแล้วอู้อย่าฝ่าเด้อสร้างเอาออกให้ให้ซอยกันเด้อ
ครับผม
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวผมพายางเบิ่งตู้แอร์ครับ ทั้งตู้เชื่อม
ไม่มีเลยครับ
ทั้งถังแก๊สถังลม ใครมีวิธีไหนดีๆเด็ดๆก็ แนะนำมาได้ครับ โอ้ เมื่อย ตอกจนมือแตกครับพี่น้อง อ๋อ นี่ตู้แอร์ นะครับ จะให้ว่ายังไง <laughs> สิได้ใช้ยามใด ไม่รู้เลย เพราะว่าตู้แอร์นี่ยกใส่ครึ่งวันก็เสร็จครับ ยกใส่บ่ถึงครึ่งมือหรอกแป๊บเดียว ก็ ไล่ทาซิลิโคน แป๊บเดียวนะครับ มีอยู่สองใบ อุปกรณ์ครบ พร้อมใส่ แต่รถบ่พร้อม ตอกบ่อยากออกเลยพี่น้องโอ้ ใครมีวิธีดีๆเด็ดๆเอ่อบอกผมทีนะครับไอเอาแกนโรลเลอร์ออกนี่ เอาออกยากแฮง เฮ้ยได้นะพี่หัวแก๊สเฮาเป็นไงใส่ดีวะ แม่นบ่ <laughs> โอ้ เบิ่งครับนี่ นี่ล็อกเล็กล็อกเล็ก เอานี่ก็ ตัวนี้ก็แตก <laughs> ตัวบนนี่ก็แตกตัวบนนี้แตกแล้ว ตัวนี้ก็ล็อกเล็กล็อกเล็กเลยนี่ ก็ซ้ำแตกเบิดละมั้งก็ว่านี่ เอา ลองเบิ่ง เมื่อยแล้วพี่น้อง เจาะครับเดี๋ยวตอนนี้เจาะ เจาะแล้วนี่มันบ่ทันทะลุเจาะให้มันทะลุเลย เฮ็ดเฮ็ดวิธีใดแล้วใครมีวิธีดีๆบอกหน่อย นอกจากอันแก๊สเป่านี่ <laughs> เอาแม่แรงดันดึงก็ยากพี่น้องบ่ออก
ตำราจนหมดแล้วดิ
ฮะ
เปิดตำราจนหมดแล้ว
เออเบิดตำราแล้ว แก๊สสูตรบักจำคิดออกมาใหม่นี่ก็บ่ได้แล้ว สูตรที่คิดได้อยู่ตอนนี้คือใส่บ่ได้จักอย่าง เหลือแต่นี่แหละแก๊สเจาะนี่แหละกับหน่อย
สูตรที่ใช้อยู่ตอนนี้หมดทุกอย่างแล้ว
เฮาบ่ต้องใส่ว่าลูกแล้วเลยลูกหลัง <laughs> เฮาใส่หาลูกพ่อข้างนี้
นี่
เฮ้ย
มือเนาะไอ้จะโดนนี่ดับไวจัง
ไอ้เวล
เวลาจะให้ติดนี่ไม่อยากจะติด
ถอดแม่งออกเลยว่าลูกหนึ่งเฮาบ่ต้องใส่เฮา
แฝงเลยลายเบา
ไล่เบา
เอาออกจากสองหน่วยไหม
ถ้าเจาะนี่บ่ออกก็คือต้อง เลาะบูทออก ไม่อยากเลาะเลย เฮาก็บ่ค่อยสร้างนำนะ อั่น พวกเชื่อมๆตัดๆนี่ นี่จะได้เฮ็ดใหม่เบิดคันครับ ไล่หมดเลยปากข้อตู้ครับช่วงล่าง ช่วงล่างช่วงล่างนี่คือต้องไล่หมดครับเปลี่ยนลูกปืนหมดทุกลูก เกียร์โอเวอร์ฮอลใหม่ ปากปูใหม่ออเกอร์ต่อใหม่ คอปูใหม่ตู้ไล่เบาใหม่
ได้ตัวละหัก แล้วตรอยชนวน
ยกตู้ใส่ใหม่ ไล่ระบบท่อส่งข้าวใหม่คือไล่ใหม่หมดครับพวกลูกดงลูกดาวนี่ หัวจรวงหัวจรวดนี่ ไล่ใหม่หมดเลย
ไอ้เรื่องมันอะ
ไล่เบิดเลยพี่น้อง
เคยชวนแรงรอยเดีย
คันนี้ น่าจะหมดเยอะครับ
ถ้าผสมมันจนเนี่ยนะ
คันนี้ คันนี้เบิดหลายครับ
ทำไม
แต่ว่าดูจากสภาพรถข่อยว่ามันก็
มาแค่อัน
มันตอนแรกไปเห็นรถก็ก็อยากส่งมักแน่นะครับเพราะว่ารถมันผิวดีนะครับผิวพรรณรถยังดูดีอยู่ ก็เลยว่าอ่ะเอามาเฮ็ดไว้ใส่นะครับ ลองดู แต่ว่าช่วงล่างนี่โอ้ซ้ำคักกูคนเป็นโรคเก่าพี่น้อง เออ เอาก็ เดี๋ยว เจาะมันก่อนครับมันนี่สิเอาตะขังเนี่ยมันแล้วก็พอ เอาให้มันออกสิคุ้มผ้ากันตอกออกถ้าบ่ออกก็เอาไว้มือหลัง <laughs> เอา โอเค คลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ